เจ้าพูดบ้าอะไรทั้ง3คนอยู่ใน10อันดับราชัน เขาจะมาเป็นพาหนะให้เจ้าได้ยังไง เจ้าอย่าพูดเรื่องนี้อีก ที่ข้ากล้าพูดแบบนั้นนั่นก็เพราะว่าสิ่งที่ข้าจะมอบให้พวกเขามันคุ้มค่ายังไงล่ะ แล้วข้าก็ไม่ได้ให้พวกเขามาเป็นพาหนะตลอดเวลา ถ้าเกิดข้าช่วยเขาพวกเขาอาจจะชนะชะตากรรมของจักรพรรดิก็ได้นะ ถ้าเกิดเจ้าช่วยพวกเขาได้ข้าสัญญาจะให้พวกเขาเป็นพาหนะให้ และถ้าเกิดเจ้าช่วยให้พวกเขาชนะชะตากรรมจักรพรรดิอย่าว่าแต่ให้พวกเขาเป็นพาหนะเลย พวกเราทั้งสามก็จะยอมเป็นพาหนะให้ด้วย เจ้าว่ามันไม่ใช่ความคิดที่เลวเลยใช่ไหม งั้นก็ตกลง เอาล่ะนะ ข้าจะพาเจ้าไปที่สวนว่านเหยาเดี๋ยวนี้แหละ ถ้าเกิดเจ้าทำให้ข้าผิดหวังข้าจะลงโทษเจ้าเล็กน้อย ลงโทษเล็กน้อยอย่างนั้นเหรอ ณ สวนว่านเหยา ลมปราณที่นี่แข็งแกร่งมาก แน่นอนอยู่แล้ว สวนว่านเหยาคือที่ที่สมบูรณ์ที่สุดของเผ่าจักรพรรดิมังกรได้รับพรจากผู้นำเผ่าทุกรุ่น และยังมีขุมพลังต้องห้ามของเทพและปีศาจของดินแดนกึ่งเทพ รวมถึงความลับอีกนับไม่ถ้วนเลย ข้าจะพาเจ้าไปที่ลานฝึกตอนล่าง ตอนนี้ทั้งสามได้รับข่าวแล้ว และพวกเขากำลังจะมา ณ ลานฝึกตอนล่าง ผู้อาวุโสเก้าหางนี่คือคนที่จะมาช่วยพวกข้าแค่วันเดียวอย่างนั้นเหรอ นี่มันก็แค่เผ่ามนุษย์ธรรมดาไม่ใช่เหรอ ถูกต้องแล้ว มันไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดหรอกนะ ท่านกำลังล้อเล่นอะไรอยู่ เผ่ามนุษย์ที่อยู่ขอบเขตตำนานระดับ4มีค่าพอที่จะมาสอนพวกข้าแล้วเหรอ พวกเราไปกันเถอะ หยุดนะ พวกเราปล่อยเขาไว้คนเดียวแหละดีแล้ว พลึบ ปลัก นี่เจ้าทำบ้าอะไร เจ้าไปตายซะ บลึม ปลัก นี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้าไม่สามารถใช้พลังของเผ่าอสูรได้เลย เนื่องจากไม้กระบองกายศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าถืออยู่ มันสามารถสยบพลังอสูรในร่างกายของเผ่าอสูรได้ ถ้าเกิดเจ้าไม่ได้อยู่ขอบเขตตำนานจักรพรรดิ เจ้าก็ไม่สามารถเอาชนะข้าได้หรอกนะ ตอนนี้พวกเจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าฉินหนานมีความแข็งแกร่งแค่ไหน และตอนนี้พวกเจ้าก็ละทิ้งความหยิ่งทะนงออกไปได้แล้ว วันนี้จะเป็นวันที่ทรหดของพวกเจ้า หากเจ้าช่วยพวกเราปรับปรุงความแข็งแกร่งได้ ข้าก็จะไม่มีข้อโต้แย้งเลยที่จะเป็นพาหนะให้เจ้าน่ะ เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องเป็นพาหนะหรอกนะ ถ้าเกิดเจ้าอยากทำอย่างอื่นข้าก็ทำให้ได้เหมือนกัน เรื่องนั้นไม่จำเป็น เอาล่ะนะ ภายใน 12 ชั่วโมงนี้ข้าจะช่วยพวกเจ้าอย่างเต็มที่เลย เฮ้อ เป็นไปตามที่เราคาดเอาไว้เลย อัจฉริยะทั้ง3ของเผ่าจักรพรรดิมังกรมีความอดทนที่ดีจริงๆเลย ฮ่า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 ในที่สุดข้าก็ผ่านความลับหัวใจมังกรสีม่วงได้สำเร็จแล้ว ในที่สุดข้าก็ผ่านมาได้ไม่อย่างนั้นหน้าของข้าจะต้องเสียโฉมแน่เลย ฉินหนานข้ายอมรับว่าเจ้าแข็งแกร่ง แต่แค่นี้มันทำให้พวกข้ายอมเป็นพาหนะให้เจ้าไม่ได้หรอกนะ ถูกต้องแล้ว เจ้าอยากจะได้อะไรหรือเปล่า ทักษะจักรพรรดิ ยาจิตวิญญาณหรือสมุนไพร ข้าตอบแทนให้ได้นะ หรือว่าเจ้าต้องการอะไรก็พูดมาเลย ข้าไม่มีอะไรที่อยากจะได้ทั้งนั้น ข้าไม่สามารถช่วยให้ทักษะจักรพรรดิของพวกเจ้าไประดับอื่นได้ในเวลาอันสั้น แต่ข้ามีอย่างหนึ่งที่อยากจะให้พวกเจ้าได้ดู นั่นมันต้นไม้แห่งการต่อสู้สองต้นนี่ พวกเจ้าอย่าจำกัดตัวเองเพราะพวกเจ้ารู้แค่บางเรื่องเท่านั้น แค่นี้แหละที่ข้าอยากจะบอก ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะทำได้ ภารกิจนี้เจ้าน่าจะสนใจ และให้ข้าเดาอีก2 วันส่วนเยอะจะไปหาเจ้าเพื่อทำภารกิจนี้ด้วย มรดกแห่งกฎทั้งปวงได้ถือกำเนิดรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ภารกิจอักษรสีแดงอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าหนูนำโชคได้ดูดซับหอกห้าเหลี่ยมแล้วจะไปปลุกพลังของสวรรค์ในร่างกายของมัน นายท่านมีเวลาอีก6 เดือนที่การทดสอบจักรพรรดิจะเริ่มขึ้น ท่านไม่คิดจะไปรับภารกิจเพื่อมาทำหน่อยเหรอ มันไม่จำเป็นหรอกนะ อีกไม่นานเดี๋ยวก็มีคนมาหาข้าแล้ว ใครอย่างนั้นเหรอ ปลัก ได้เวลาไปแล้ว โอเค ข้ามาแล้ว พลึบ ที่นี่คือเมืองเฟยหยูที่อยู่ใกล้ดินแดนหมื่นกฎ งั้นวันนี้เราก็พักกันที่นี่แหละนะ ฉินหนานแม้ว่าข้าจะยอมเป็นพาหนะให้เจ้า แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครก็ขี่ข้าได้นะ ครั้งนี้ข้าจะไม่ว่าอะไร แต่ครั้งหน้าจะไม่มีอีกครั้ง นี่ข้าสวยขนาดนี้เจ้ายังไม่สงสารข้าอีกเหรอ เจ้าจะสวยหรือไม่สวยมันไม่เกี่ยวอะไรกับข้าเลย พวกเจ้าหยุดเถียงกันแล้วไปกันได้แล้ว ไม่เจอกันนานเลยนะ ฉินหนาน เจียงปี้หลาน เจ้ามาที่นี่เพื่อมรดกแห่งกฎทั้งปวงอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วเราสามารถร่วมมือกันได้นะ ข้า3 ส่วนเจ้า7 ส่วนเจ้าว่ายังไงล่ะ โอเคข้าตกลง ก่อนที่เราจะออกเดินทางข้าขอวิเคราะห์คู่ต่อสู้ที่เราอาจจะได้เจอก่อน